สวัสดีครับเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วในรายวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยที่ปกป้องประเทศชาตินะครับ สำหรับบรรพบุรุษไทยนะครับในประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะครับมีจำนวนมากเลยนะครับมีทั้งพระมหากษัตริย์นะครับเชื้อพระวงศ์ขุนนางนะครับและก็สามัญชน ล้วนมีส่วนล้วนมีส่วนสำคัญนะครับในการสร้างสรรค์ชาติไทยในด้านต่างๆนะครับและก็ปกป้อง ประเทศชาติของเรานะครับให้คงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้และก็ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดนะครับแล้วทีนี้วันนี้ทิจการจะ ให้ความรู้นักเรียน เกี่ยวกับบรรพบุรุษบรรพบุรุษไทยใครบ้างนะครับนักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วหรือยังครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับเด็กๆครับไปดูบุคคลสำคัญท่านแรกนะครับก็คือ พระบาทสมเด็จขออภัยครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับสำหรับท่านเนี่ยนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ องค์สำคัญนะครับในสมัยอยุธยานะครับลูกพระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชากับพระวิสุทธิกษัตรีนะครับเสด็จพระราชสมภพนะครับก็คือเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบสอง นะครับมีพระเชษฐภคินีนะครับก็คือพี่สาวนั่นเองคือพระสุพรรณกัลยานะครับและก็มีพระอนุชาน้องชายนะครับก็คือพระเอกาทศรส เมื่อทรงพระเยาว์นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเสด็จไปประทับอยู่ที่กรุงหงสาวดีนะครับหรือเมืองหลวงของพม่าในสมัยนั้นนะครับจนกระทั่งนะครับในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยประกาศอิสรภาพนะครับจากพม่าขณะที่ทรงมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า พรรษาซึ่งเป็นเวลาตอนปลายในสมัยของพระราชบิดานะครับในปีนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำสงครามป้องกันบ้านเมืองจากกองทัพพม่าอยู่หลายครั้งจนกระทั่งเมื่อพระราชบิดาสวรรคตนะครับพระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับยุทธหัตถีที่สำคัญของพระองค์นะครับก็คือเอ่อ การสู้รบนะครับกับ พระมหาอุปราชนะครับในด้านขวามือนะครับเนี่ยนะฮะและก็ด้านซ้ายมือเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ณพระตำหนักวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นลักษณะภาพที่ท่านกำลังประกาศอิสรภาพนะครับที่เมืองแคลงนะฮะและก็ภาพนูนสูงนะครับจำลองเหตุการณ์การทำยุทธหัตถีนะครับเดี๋ยวเจอการจะเล่าเรื่องราวเรื่องการทำยุทธหัตถีพอคร่าวๆให้นักเรียนพอได้เข้าใจหน่อยนะครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพั หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ พระมหาอุปราชานะครับ ยกกองทัพพม่านะครับ มุ่งหวังที่จะมายึดกรุงศรีอยุธยานะครับ และก็ทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ณ ทุ่งหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พระมหาอุปราชานะครับ ต่อสู้กับพระนเรศวรของเรานะครับ แล้วก็ต่อสู้กันไปกันมานะครับ ก็ถูกฟันด้วยพระแสงของเงานะครับ ของพระนเรศวรนะครับ จนสิ้นพระชนม์บนคอช้างนะครับ พม่าก็เลยต้อง เอ่อถอยทัพกลับไปเลยนะครับ ผลจากการชัย เอ่อ ผลจากชัยชนะในครั้งนี้นะครับ รวมทั้งพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ เป็นการฟื้นฟูชาติไทยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำให้คนไทยมีความเป็นอยู่อย่างสงบสุขปลอดภัยจากการลุกรานของต่างชาตินะครับ มายาวนานกันจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีเลยนะครับ และนี่ก็คือพระปรีชาสามารถและก็วีรกรรมที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ไปดูท่านที่สองครับ เป็นสัตว์ เอ่อ เป็นสตรีนะครับ เป็นวีรกวีรกสตรีของชาวภูเก็ตนะครับ ก็คือท้าวเทพกษัตรีและก็ท้าวศรีสุนทรนะครับ สำหรับพระองค์สองท่านนี้นะครับ เป็นวีรสตรีของชาวเมืองภูเก็ตนะครับ ซึ่ง เอ่อ เมืองภูเก็ตเนี่ยแต่ก่อนนะครับ มีชื่อว่าเมืองขลางนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ กองทัพพม่าเนี่ยนะครับ ได้โจมตีเมืองขลาง ในช่วงเวลาที่เกิดศึกนะครับ เจ้าเมืองขลางนะครับ หรือพระยาถางนะครับ ได้ถึงแก่อนิจกรรมพอดีนะครับ ทำให้คุณหญิงจันทร์ซึ่งเป็นภริยานะนะครับ ของเจ้าเมืองขลาง และก็น้องสาวที่ว่าชื่อมุกเนี่ยนะครับ ต้องบัญชาการเอง โดยช่วยกันระดมข้าราชการนะครับ และก็ชาวเมืองถางป้องกันเมืองนะครับ อย่างกล้าหาญ ซึ่งคุณหญิงมุกนะครับ ได้ใช้กลวิธีนะครับ ให้ผู้หญิงหลายร้อยคนเนี่ยแต่งกายเป็นทหาร และก็นำทางมะพร้าวมาลมควันนะครับ ให้ดำเพื่อให้ดูเหมือนปืนนะครับ เมื่อกองทัพพม่าเห็นจึงไม่กล้าเข้าตีเมืองนะครับ เพราะว่าคิดว่ามีทหารและอาวุธอยู่จำนวนมากนะครับ เมื่อเสบียงอาหารหมดนะครับ กองทัพพม่าจึงถอยทัพกลับไปในที่สุดครับ อันนี้ก็คือวีรกรรมและก็ประวัติที่สำคัญของท้าวเทพกษัตรีและก็ท้าวศรีสุนทรนะครับ เป็นประวัติอย่างย่อๆนะครับ และก็นี่ก็คือเป็นอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีและก็ท้าวศรีสุนทรนะครับ ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปดูบุคคลสำคัญกลุ่มคนหนึ่งนะครับ ก็คือชาวบ้านบางระจันนะครับ เป็นกลุ่มชาวบ้านนะครับ สามัญชนทั่วไปนะครับ ที่มีความรักชาตินะครับ และก็ต่อสู้เพื่อประเทศชาตินะครับ ซึ่งในปีพุทธศักราช สองพั พันสามร้อยแปด เนี่ยนะครับมีพม่านะครับยกกองทัพมานะครับล้อมรอบกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับแต่ชาวบ้านบางระจันซึ่งนำโดยนายพันเรืองนายจันหนวดเขี้ยว นายทองแสงใหญ่นายทองแก้ว นายทองเหม็น นายอิน นายดอก นายแท่น และก็นายโชตินะครับร่วมกันต่อสู้กับกองทัพพม่านะครับโดยมีขุนสันนะครับเป็นหัวหน้าและก็พระยาธรรมโชติพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับเป็นผู้ให้กำลังใจชาวบ้านในการต่อสู้กับศึกครั้งนี้นะครับ ความเก่งกล้าของชาวบ้านบางระจันนะครับทำให้มีชาวไทยเข้ามาร่วมต่อสู้ด้วยเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันนะครับกองทัพพม่าส่วนหนึ่งก็พยายามโจมตีค่ายบางระจันหลายครั้งนะครับทำให้แตกแต่ก็ไม่แตกสักทีนะครับและเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะได้โจมตีกรุงศรีอยุธยาได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่า ชาวบ้านมีแต่คนเก่งๆนะครับแล้วก็ต่อสู้รบนะครับอย่างขาดใจนะครับสู้จนสุดใจนะครับของนี่ก็คือผลงานสำคัญของ ชาวบ้านบางระจันนะครับในการต่อสู้นะครับกับพม่านะครับชาวบ้านบางระจันเนี่ยนะครับถือว่าต่อสู้ กับกองทัพพม่าเนี่ยรวมเป็นเวลานานกว่าห้าเดือนเลยนะครับจนทำให้ชาวบ้านบางระจันแตกในที่สุดนะครับนะกว่าที่ชาวกองทัพพม่าจะ ไปอยุธยาได้นะครับก็ถือว่าเสียเวลานะครับเสียเวลาเป็น เป็นเวลานานเลยนะครับถึงห้าเดือนด้วยกันนะครับการเกิดวีรกรรมของชาวบ้านบางระจันเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ และนี่ก็คือ ภาพอนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ต่อไปนะครับบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือพระยาพิชัยดาบหักนะครับสำหรับพระยาพิชัยดาบหักนะครับมีชื่อเดิมว่านายทองดีนะครับในวัยเด็กนะครับได้ศึกษาวิชาความรู้จากพระครูวัดมหาธาตุที่เมืองพิชัยนะครับปัจจุบันนี้เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์ไปแล้วนะครับท่านได้เรียนการชกมวยและก็ฟันดาบจนมีชื่อเสียงในการต่อสู้นะครับสำหรับพระยาพิชัยดาบหักนะครับเป็นทหารที่คอยรับใช้ใกล้ชิดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพระเจ้าตากสินนี่ก็คือในสมัยธนบุรีนะฮะและก็ได้สร้างวีรกรรมความกล้าหาญในการสู้รบครั้งหนึ่งนะครับท่านได้ทำสงครามกอบกู้เอกราชจากพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับที่ค่ายโพสามต้น นะฮะพระยาพิชัยนะครับได้ถือดาบสองมือนะครับแล้วก็นำทหารออกรบกับพม่าอย่างกล้าหาญนะครับถือสู้รบต่อไปนะครับสู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยู่มาช่วงหนึ่งนะครับท่านก็ได้เอา ดาบของท่านเนี่ยค้ำกับพื้นนะครับแล้วก็หักไปในที่สุดและทีนี้ท่านก็ต่อสู้จนกองทัพพม่าแตกพ่ายไปในที่สุดนะครับแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของท่านนะครับพระยาพิชัยดาบหัก นะ ซึ่งคนไทยเนี่ยนะครับ ได้ยกย่องนะครับและก็เป็นที่จดจำนะครับไปมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะถึงความเก่งกล้าสามารถของพระยาพิชัยนะครับนี่ก็คืออนุสาวรีย์พระยาพิชัยดาบหักนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเอาละครับเด็กๆครับสำหรับพระยาพิชัยเนี่ยนะครับก็คือท่านเนี่ยนะครับ ได้สร้างวีรกรรมเอาไว้นะครับในช่วงสมัยธนบุรีนะครับจำจำไว้เลยนะครับสมัยพระเจ้าตากนั่นเองท่านเป็นทหารคู่ใจของพระเจ้าตากเลยนะครับสู้จนขาดใจนะฮะแล้วทีนี้ พระเจ้าตากนะครับพอพระเจ้าตาก สิ้นพระชนนะครับ ไม่รู้ว่าถูกประหารหรือถูกอะไรนะฮะแล้วทีนี้ ท่านนะครับก็ได้รับคำเชิญนะครับจากกษัตริย์ในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพื่อที่จะนำไป ช่วยเหลืองานราชการนะครับแต่พระองค์นะครับมีความซื่อสัตย์และจงรักภักดีนะครับต่อ นายของท่านก็คือพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับท่านจึงขอตายนะครับขอตายดีกว่านะครับก็โดยยอมเสียสละชีวิตนะครับเพื่อ แสดงออกถึงความจงรักภักดีและซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์ ที่พระองค์นับถือนะครับต่อเจ้านายของท่านนะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่สำคัญของพระยาพิชัยดาบหักนะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับกิจการก็มีใบงานนะครับนะมีใบงาน มาให้นักเรียนทำนะครับหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนให้ให้นักเรียนนะครับดาวน์โหลดใบงานนะครับแล้วก็เอาไปทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจการก็ อธิบายถึงประวัติบุคบรรพบุรุษไทยที่สำคัญให้นักเรียนทราบกันหมดแล้วนะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็เจอกับกิจการได้ใหม่ในคาบถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับ